ธรรมะยามค่ำคืน ก็ไม่มีอะไรน่าเอา ไม่มีอะไรน่าเป็น นะครับ พอไม่มีอะไรน่าเอาน่าเป็นก็สบายใจ มีความสุขเล็กๆอยู่ภายใน ทำอะไรไปก็มีความสุขเล็กๆหล่อเลี้ยงอยู่ ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรน่ามี ไม่มีอะไรน่าเป็น ไม่ว่าอะไร ไม่เอาอะไร ใจจะสบายใจ แล้วก็จะมีความสุขเล็กๆหล่อเลี้ยงอยู่ พอใจสบายใจมีความสุข จิตก็ตั้งมั่นโดยธรรมชาติเลย สร้างเหตุแบบนี้ ผลเป็นอีกแบบหนึ่ง สร้างเหตุแบบเดิม ผลเป็นอีกแบบหนึ่ง อยู่กับการสร้างเหตุ ก็จะพบว่าเราไม่สามารถควบคุมผลได้เลยนะ อยู่กับการสร้างเหตุ ก็จะไม่รู้สึก ว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องยากนะ เพียงแค่อยู่กับการสร้างเหตุ เหตุแบบเดิมผลไม่ได้แบบเดิม แต่ก่อนเคย นั่งสมาธิ ก่อนนั่งสมาธิสวดมนต์ ยี่สิบ นาทีใจสงบ แต่บางครั้งสวดมนต์ ยี่สิบ นาที ใจกลับไม่สงบ สร้างเหตุแบบเดิมผลไม่ได้แบบเดิม เห็นความเป็นอนัตตา ทุกครั้งที่จิตเข้าไปเรียนรู้นะ เขาจะเริ่มค่อยๆปลดล็อก การปฏิบัติธรรมค่อยๆปลดล็อก เขาจะไม่ค่อยค่อยคาดหวังในผล เขาจะเรียนรู้ความจริงว่า สร้างเหตุแบบเดิมบางทีผลก็ไม่ได้แบบเดิมนะ คาดหวังอะไรผลไม่ได้เลยนะ เพราะผลหนึ่งเนี่ยมาจากหลายเหตุปัจจัยมากเลยนะ สมมุติเราคุมได้แค่สวดมนต์นะกับมีสติรู้ลมหายใจเนี่ย เราคุมได้แค่สองเหตุ แต่ผลที่ออกมาเนี่ยจะสงบหรือไม่สงบเนี่ย หลายเหตุปัจจัยมากเลยนะ บางทีเห็นมากๆเขาก็ทุกบัลลังก์ไม่มีอะไรเหมือนกัน ทุกการปฏิบัติไม่มีอะไรเหมือนกัน ในแต่ละยกนะ มีแต่การสร้างเหตุ ทุกครั้งที่อยู่กับการสร้างเหตุนะ ใจไม่เกาะที่ผลนะ ตัณหาถูกละโดยธรรมชาติเลยนะ ที่ใจไปเกาะที่ผล ก็เพราะว่ามีตัณหาเป็นแรงผลักดัน อยู่กับการสร้างเหตุสมุทัยถูกละ ผลก็เป็นความผาสุกสงบร่มเย็นนะ